สวัสดีครับผมบ่าวหน่อย พารวยวันนี้ได้เดินทางมา ที่ ศาลปู่ชีปะขาว วัดคอนเรียบบ้านคอนเรียบ อำเภอเพ็ญนะครับ วันนี้ทางวัดเขาจะมีพิธีบวงสรวง มีนางรำ มีพ่อขาวพ่อจำ ที่บ้านคอนเรียบนะครับ ตอนนี้รอบรรยากาศ รอ ถึงเวลาเลิกยามงามดี จะทำพิธี รำบวงสรวงนะครับ ก่อนอื่น ทางนางรำก็ต้อง เพิ่มพลังกันครับ เพิ่มพลังงาน กินข้าวกินน้ำ รอเลิก
โลโล
บรรยากาศในวัด คอนเรียบครับ
โลโล
<laughs>
โลโลโล
อาจารย์ก็
โลโลโล
ทางพระอาจารย์ ก็มาครับ ใช่ เดี๋ยวลองไปถาม พระอาจารย์ พระอาจารย์นะ บ้านจุมศรี วัดจุมศรีพระราม ก็มา ร่วมพิธี บวงสรวงวันนี้ครับ บรรยากาศภายในวัด <laughs> กราบนมัสการครับหลวงพ่อ <laughs> อ้าวพระอาจารย์จะ โอ้ยสัมภาษณ์เนี่ย เพิ่นได้เริ่มยังม่องครับ
โอ้เที่ยงจ้ะ
บ่โอ้
เลิกเขาเจ้าตอนเที่ยง
โอ้โอ้
จะมีบ้านสามบ้านมี
เที่ยง
บ้านจุมศรี บ้านคอนเลียบบ้านนาพังเพราะว่าปู่เลาไปอยู่สามหม้องนี้เขาเจ้าต้องเฮ็ดหม้อง
อืม ไอ้โพชุ่มบ่ครับโพชุ่ม
แม่นๆๆนั่นล่ะบ้านนาพังบ้านโพชุม
โอ้
ที่เขาเจ้าได้
ครับผม
อยู่ต้นขามเท่าใดก็อยู่ต้นขามเท่าใดเท่าใด
ต้นขามบ่ครับ
ต้นขามใหญ่บ้านนาพัง
บ้านโพชุมวัดโพชุมอะโพชุมบ่
ไอ้
57 57 57อยู่หลังปู่ล่ะอยู่ต้นใหญ่
57 นั่นอยู่หลังปู่บ่แม่นบ่ครับ อ๋อ
ต้นบักขามใหญ่พร้อม
ต้นขามผมบ่ได้ย่างไปเบิ่งแต่ว่าอยู่หลังปู่57นะครับ
อืม อืม
นาพัง
แล้วก็อยู่อั่น ปู่สังกะสาย่าสังกะสีก็7คือกัน
เฮ็ดคือกันบ่ครับแต่ของหลวงพ่อล่ะ วัดจูมได้แล้วบ่
วัดจุมได้ตัวใดได้บ่
มื้อเช้านี่ครับ
เว้ามื้อเช้า
อืม
957ครับ
อ้าวก็ตัวเดียวกันตัวล่ะ
957 เลขล่าง
957กับ
อืม
เลขล่าง
45ครับ
เลขล่าง45
โอ้
เขียนไว้เด้อ
เป็นแนวทางเนาะ
จำบ่ได้ ฮะ
เป็นแนวทางเนาะอืม
เออมันเป็นแนวทางซื่อดอก
ใส่
ให้ซื้อลอตเตอรี่นะอย่าซื้อหวย ดี
รัฐบาลเด้อครับรัฐบาล <chuckles>
<laughs> อืม
รัฐบาลใส่
มันก็ตรงกันคือว่านั่นล่ะ
ครับ
เห็นอยู่ไสเห็นอยู่ต้นอึ่ง
ครับ
อึ่งอยู่ในกุฏิปู่อยู่ใน
งวดที่แล้วก็เห็นอยู่
อ๋อ
ศาลปู่
อึ่งครับ38
งวดที่แล้วก็38อยู่ในกุฏิปู่
บ่ อืม
อึ่งตัวเดียวกันนี่ล่ะ
ครับผม
ครับอึ่งตัวเดียว
เพิ่นบ่หนีจากกันในอยู่หม้องศาลเพิ่นบ่หนีจักเที่ย
อืม อ๋อ
เวลาย่างเข้าไปเต้นใส่คนหมดเดะ
ไอ้มื้อเช้านี่จับให้เมฟให้เบิ่งบ่ติงบ่หยังเลยแหมครับ
เต้นหาคน อืมเชื่องแล้ว
บ่
บ่ดิ้นบ่หยังเลย
อึ้งบ่ครับ โอ้
เดี๋ยวถ้าแวะไปเพิ่นสิพาเบิ่งสิพาอึ่งเบิ่งอึ่งตัวนั้น
โอ้ <chuckles>
เพราะว่าเพิ่นมีเส้นอาจารย์บ่มีเส้นดอก
มันบ่มียางแหมครับ
บ่มีเส้น
บูชาไอ้เหรียญกับเพิ่นอยู่มื้อนั้น
เห็นบ่มันอึ่งเผา
อ๋อ
ที่ว่าให้
ตัวน้อยๆอึ่งบักแดง
หลวงพ่อไอ้ผูกแขนให้นะ
อ
ผมืไปช่องไอ้
ม
ตัวน้อย
บ่าวหน่อยพารวย
อืมบ่าวน้อยพารวย
ๆครับ
<chuckles> มากับมหาเฮงมันนี่ล่ะ
อา
อืมอ๋อมาคู่กันกับ
ครับ
ตัวน้อยๆครับ
อีกคนหนึ่งผู้ใดผู้หญิงแม่นชื่อหยัง
ไอ้เจี๊ยบ 165 Channel
เจี๊ยบอ๋อ 165
เมียเพิ่น <chuckles> เพิ่นมากับผัวเมียเพิ่น อืม
นี่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่นี่บ่ทันได้ว่าเอาย่างไปเบิ่งแล้วบ่ว่าตัวใด
โอ้ยังครับ
คือว่าเจ็ด
เคยย่างมาเลย
เห็นแล้วบ่ครับ
เออ
ครับ
เนี่ยเพิ่นเห็นเพิ่นมีเส้น
ครับเห็นเจ็ดแล้ว
ทางนี้
คือว่าเพิ่นเป็นไอ้ลูกชายหล้าบ่
เสลาไผ
ปู่
ที่อันนี้
อ่ะตูแจง
อันนั้น
กูมักไหม
อันนั้นหลานบ่เหลนบ่
อันเพิ่นเพิ่งมาบวช
อ๋อเห็นเพิ่นเว้ามื้อนั้นนะผมไปบูชา
อืม อืม
อืม
957ติ
ลูกชายหล้าปู่ชีปะขาวเนาะ
957 อืม
เพิ่นไปนิมิตหาหลวงพ่อฮะ
จานครับ จาน
บ่ อืม แต่กี้หลวงพ่ออยู่ระยองบ่
เป็นคนอุดรนี่แหละแต่ไปบวชธรรมยุตอยู่ระยอง
โล
อ๋อ
ก็เลยกลับมา
ในอำเภอใดครับอยู่ระยอง
อำเภอแกลง
เอา
โอ้
โคศกอยู่นี่ว่าสันบ้าน
หลวงพ่อ
วัดโพ
คนช่วยก็ได้เนาะ
วัดมงคลพุทธาวาสอำเภอ
เอา
หลวงพ่อ
แม่นๆเทวิธี ตำบลทุ่งควายกิน
ไอ
กราบ
้
สี่รอบกราบน้อมจอมกษัตริย์
หลวงพ่อบุญทรงใกล้กันอยู่บ่
พระไตรรัตนปกเกสี
หลวงพ่อบุญทรง
บ่
ผู้เคยเลี้ยงเคียงตนคือ
รู้คือกัน
อยู่จันทบุรี
จุลนี
บ่รู้
อะนะ
บารมีครูช่วย
บ่
เพราะว่าไปอยู่แค่
อำนวยพร
พรรษาเดียว
ช่วยสมองคล่องแคล่วแนวความ
โอ
พรรษาเดียว้ก็ได้กลับมา
คิด เหมือนบัณฑิตขีดเขียนไว้ให้กระชอน
เพิ่นไปนำบ่
ลือทั่วเทศเขตแคว้นแดนนคร
เพิ่นไปตามสามเที่ย เพิ่นไปนิมนต์กลับมา
ใครฝากกรอนยังจิ
โอ
มาอยู่วัด
ลังการ
้
ซึ่งตอนแรกอาจารย์ก็บ่ฮู้หรอกวัดนี้เป็นวัดอิหยัง
ครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้อง
โอ้
บ่เคยมาก่อนแล้วก็บ่มีพี่น้องอยู่นี่บ่
สาธุชนคนใจบุญทั้งหลายแหล่
คือเริ่มแรก
นะครับ
ไอ้พระอาจารย์ก็ไปบวชอยู่ระยองเลยบ่หรือจั่งใด
สำหรับวันนี้ นะครับก็เป็น
บวชอยู่วัดเฮาบ้านเฮานี่แหละ
นิมิตหมาย
อยู่อุดรเรานี่บ่
บวชอยู่อุดรเฮา
ดียิ่ง นะครับที่
บวช
บวชมหา
บรรดา
วัดใด
นิกายวัดบ้านทอน
พี่น้องสาธุชน ลูกหลาน
โอ้บ้านทอน
แม่นตำบล
ของปู่ชีผ้า
ผม
บ้านเลือม
ขาว
ก็มาจากไอ้ซอยยูคอน
นะครับที่ พี่น้องศรัทธาและ
เอ้า หม้อง
<laughs>
เคารพเป็นอย่างสูง
เลี้ยงควายอาจารย์เก่าตอนนั้น
บ่
มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้
เมื่อกี้มันเป็นทุ่งนาเนาะ
ก็เป็นการรำ
เออมีแต่ทุ่งนาล่ะสมัยนั้น
โอ
บวงสรวง้
เลย
อยู่บ้าน
นะครับ
สะพานเหลืองมาเนี่ยโอ
ทอน
สำหรับวันนี้ก็คงจะ
้ยคักขนาด
บ่
ซอยอยู่ก่อน
มีขั้นตอนหลายๆอย่าง
บวชแล้วก็
นะครับที่กระทำกันมาทุกครั้งไป
ย้ายไปอยู่ระยองเนาะ พระอาจารย์
บัดนี้ก็
นะครับพี่น้อง
บวชมหานิกาย
ญาติมิตรแล้ว
อืม
ไประยองก็ไปบวชเป็นธรรมยุต
ก็พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลก็แล้วแต่นะครับ
อืม
พระเจ้านิมนต์
มาร่วมกันใน
ครับผม
ให้เป็นธรรมยุตก็เลยไปยักเป็นธรรมยุต
วันนี้ ก็มากันด้วยใจ
ครับ
อยู่ในพรรษาหนึ่งก็กลับมา
นะครับ มาด้วยใจรัก
นี่แหละที่มาก็
อ๋อ
ด้วยความเคารพศรัทธา
เพิ่นไปนิมนต์มาแล้วก็มา
ของปู่ชีปะขาว
อยู่นี่ได้8 เดือน เพิ่งได้8เดือนเพิ่นได้พรรษา
นะครับ ดังพี่น้อง
เพิ่น
ก็มาเปลี่ยนเป็นมหานิกาย
ทุกสถานที่ทุกอำเภอทุกตำบล
เพิ่นมาในนิมิตบ่ พ่อไปเอิ้น
นะครับรู้จัก
เพิ่นมานิมิต
ปู่
กันดี
บ่ไปเลย
นะครับในนามของปู่ชีผ้าขาว
เป็นไอ้หุ่นจั่งซี้ไปเลยบ่
ไปเลยแม่น
ปะขาวนะครับไม่ใช่ผ้าขาว
เห็นไอ้ตาแจ้งๆใสๆนี่
เห็นหมดเลยแหละเห็นหมด
โอ
เพราะฉะนั้น้แล้ว
ยายซั่นสิฮู้ว่าเพิ่นรูปร่างแบบนี้
บางท่านบาง
บ่
แม่นแหละ
โอ
ต้ำบลบางอำเภอนะครับอย่าง
อดีตชาติเคยเป็น
เพิ่นรูปร่างอีหลีเพิ่นนี่เบิ่งจุมศรี
คราวที่แล้วก็
ฮะ
โชคลาภกันพอสมควร
เบิ่งอยู่จุมศรีน่ะ รูปร่างอีหลีเพิ่น
อันนี้คือใกล้เคียงที่สุดแล้ว
นะครับ อันนี้แล้วแต่
ใกล้เคียงที่สุดแล้วอยู่นั่น
โอ้
ว่าเราจะมีบุญวาสนา
จุมศรี อันนี้เพิ่นมาพอมีบารมีแหน่เพิ่นก็ตึงขึ้นเพิ่นก็หนุ่ม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
เออ
ขึ้น
ท่านมาวัน
คือจั่ง
อ๋อ
นี้
หมู่เฮาล่ะได้กินยาบำรุงได้
นะครับก็
อ๋อ
เป็นยาหยังมันก็
คงจะ
บารมีเพิ่นเกิด
ได้รับความอนุเคราะห์จาก
แม่น
เพิ่น
บัดอยู่พุ่นแฮ่งตึงเด้บัดนี้อยู่หน้าพังแฮ่งผมขาวซื่อข้างหน้านี่
พระเดชพระคุณนะ บารมีของ
อ๋
คือคนหนุ่มเลยล่ะ
ปู่ชีปะขาวของเรา
อ
นั่นน่ะเด้เอาเจริญพรเจริญพร
นะครับที่จะมอบโชคมอบลาภให้กับพี่น้อง
ครับผม
ทุกคน
ได้สัมภาษณ์พระอาจารย์
นะครับแล้วแต่ว่า ท่านมาถึง
วัด จุมศรี
ได้เคารพ
พัฒนารามครับเพิ่นให้ข้อมูลดีๆ
ได้จุด ธูปเทียนบูชาปู่ยังนะครับหากท่านยังไม่ทำก็เชิญไปทางด้าน
อืม ขอไอ้ จบคลิป การสัมภาษณ์
โน้นได้นะครับมีธูปเทียนดอกไม้นะครับให้ท่าน
ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวรอพิธีบวงสรวง
มาบูชา